Hollywood Game Night Thailand วิปโฟมอาบน้ำโชกุบุสึ
กลับเข้าสู่รอบสุดท้ายของ Hollywood Game Night Thailand นะครับ คุณผู้ชมครับ ทุกวันอาทิตย์6โมง20นาทีทางช่อง 3 HD ของเรา บอกกันเลยว่าตรงนี้ตัดสินแล้วนะ ใครชนะเกมนี้มีคะแนนมากสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตแล้ว วิธีการเล่นก็คือบอกทีมของคุณบูมก่อน ทีมของบูมจะได้เล่นก่อนเพราะคะแนนนำอยู่ 46 ต่อ 39 วิธีการคือทีมคุณคุยกันเอง เลือกคนขับมา 1 คนนะฮะคนขับเนี่ยต้องรู้สถานที่เยอะแยะมากมายที่เหลืออยู่จะกองกันอยู่ตรงนี้ ผมจะมีคำให้ คุณก็จะต้องใบ้สถานที่
ไปไหนครับ
ให้คนขับพูดมาให้ได้ เพราะฉะนั้นทีมนี้เอาใครขับครับ
พี่บอยอยู่แล้ว
คุณบอยเชิญ
มาเลยงดแป้งช่วงนี้งดน้ำตาล
อันนี้เป็นของคุณ แล้วเล่นกันข้อละ 5 คะแนน เพราะนี่ไปไหนดีครับ ที่เหลืออยู่มาเลยฮะ3คนมายืนตรงนี้ได้เลย
นี่
ดูให้ดี
ทั่วโลกเหรอ
ฮะ
ทั่วโลกนะ
ทั่วโลกครับ ในประเทศไทยและทั่วโลกแต่เป็นที่ที่เราสามารถแนะนำได้ พร้อมนะ เตรียมตัว พร้อมแล้ว เริ่ม
ไปไหนนี่ครับ
ไอ้ที่เหมือนแม่น้ำแต่เล็กๆค่ะ
ไปน้ำในแรกคลองฮะ
คลองอะไรฮะ
เหม็นๆเลยเหม็นสุดๆ
คลองเปรมคลองแสนแสบ
คลองแสนแสบ
ไปไหนดีครับ
แถวจุฬาครับร้านอาหารเยอะ
ร้านอาหารสามย่าน
ไม่ใช่ใกล้ๆใกล้ๆ
ใกล้ๆเหรอ
ร้านอาหารเยอะ
ร้านอาหารเยอะๆบนคลองเหรอ
มาตาวัด
มาตาวัด
ชัยวัดชัยวัดชัยวัด
ไล่ลงไปไล่ลงไป
ไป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 ไม่เอาแล้วไปแล้ว ไปไหนดีครับ
ไปต่างประเทศนะ
ครับผม
อินโดนีเซีย
ไปอินโดนีเซียก็ต้องไปบาหลีครับผม ไปไหนดีครับไปไหนดีครับ
เพื่อนบ้านเราลาวนี่
หลวงพระบางครับ
ค่ะไปค่ะ
ไปไหนดีครับ
ไปหาทอ
ไป ทอไปหาทอทอ
อยู่ในจินตนาการ
ตออยู่นอร์เวย์
เป็นเทพเป็นเทพ
เป็นเทพใช่ฮะ
ที่ของเทพ
เป็นเทพโอ้ยลงไปก่อนลงไปก่อน ไปไหนดีครับ
สี่แยกลาดพร้าวรัชดาล่าสุดไปไหว้พระ
ไปไหว้พระเหรอเป็นห้วยขวางครับ
ไม่ใช่ค่ะเป็นอาจารย์เขาเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งอะไร
อ๋อสี่แยกรัชดาอาจารย์แก้วเขี้ยวแก้ว
มีคำว่าแก้วครับ
สุดท้าย
แก้ว
ไม่ใช่อาจารย์เรียกอีกอย่างว่า
ครู
อะไร
ครูแก้ว
ครูอะไรตรงกลางแก้ว
ครูบาแก้วครูประกายแก้ว ครูพายแก้ว
คล้ายๆ
ครูกายแก้ว
ครูกายแก้วได้
ไปไหนดีครับ
ไปกินของแบบแซ่บๆเขาเรียกอะไรคะ
แซ่บๆไปกินส้มตำ
อีกแบบนึงค่ะ
แซ่บๆส้มตำยำ
ยำมีคำว่ายำครับ
หลังจากยำคืออะไรคะ
ยำแซ่บยำ
เป็นชื่อร้านแบบว่าที่กระเทยตำ
อ๋อตำแซ่บยำแซ่บ
มันยำอยู่ข้างหลังครับ
ก่อน
กา after ยำ
after ยำ
ไปไหนดีครับ
ผมเป็นคนบาปครับตายแล้วจะไปไหน
ไปนรก
ถูกต้อง
ไปไหนดีครับ
เวลาเป็นป่าเราเขาเรียกว่าอะไร
อะไรนะ
เวลาป่าจ่ายตังค์เขาเรียกว่า
ป่าเป
เปแล้วมีโดนัทมีอะไร
ยังแล้วมีรูเปโดนัทยังมีรูเปรู
เปรู
ไปไหนดีครับ
ประเทศที่มันมีน้ำแข็
น้ำแข็งเหรอไอซ์แลนด์
ไอซ์แลนด์
ไปไหนนี่ครับ
ลพบุรีมีอะไร
มีลิงครับ
ไม่ใช่สถานที่
โอ้โหลพบุรีมีลิงไปก่อนเลยครับไปลงเลยครับไปไหนดีครับ
อันนี้ไปไหว้พระอีกแล้วที่ไหน
เชียงใหม่ครับอยุธยาครับ
ไปไหว้เขาเรียกว่า
ไปไหว้ไปวัด
วัดอะไรฮะ
เป็นเขาเรียกว่า
วัดอรุณ
พระเจ้าเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
พระเจ้าเหรอ
ใช่เขาเรียกอีกอย่างว่า
วัดโอ้โหพระเจ้ากอดเหรอ
วัดแถวทาวน์อินทาวน์วัดแถวทาวน์อินทาวน์
เจ้าเต้น
วัดแถวทาวน์อินทาวน์หมดเวลา วัดเทพลีลา
โอ้ย
พระเจ้าเต้น
วัดพระเจ้าเต้น
วัดพระเจ้าเต้น
วัดพระเจ้าเต้นจะรู้ว่าอยู่ที่ไหน ก็บอกว่าอยู่รามคำแหง
อ้าวแต่ว่าได้ไปเยอะพวกนั้นนั่งมองเลยบอกโอ้โหต้องกี่คำถึงจะแซงทีมนี้ได้ไปทั้งหมด8ที่นะฮะคูณ5แล้วก็40บวกไก่46นำไปก่อนเลย86คะแนน
ได้10ค
ำยากแล้วนะทีมเนี้ยคะแนนตามอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะชนะเขาแล้วปลายจันจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตต้องได้10ที่ปลายจันครับคุณจะเลือกใครครับ
พี่หอยค่ะ
เฮ้ย
พร้อมนะพอเขาลงปุ๊บคุณบอกว่าไปไหนดีครับนะพร้อมเริ่ม
ไปไหนดีครับ
ตัวอะไรชอบล่ากวางอะ
ล่ากวางเสือ
มันอยู่ในไหน
อยู่ในกรง
ไม่ใช่มันอยู่ในธรรมชาติอะ
เสือป่า
ไป
ที่เชียงใหม่
ไปไหนฮะกินวอร์มอัพ
อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
เดี๋ยวดิ
เป็น
อีกที่หนึ่ง
แต่
ถ้วยแต่ถ้วย
แต่
อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
พูนวิว
อีกที่หนึ่งแปน
สวนสัตว์ในซาฟารี
ที่กำลัง
ไปเลย
ลงไป
เมืองหลวงอินเดีย
เมืองหลวงอินเดียมุมไบ
ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่เมืองหลวงอยู่ในประเทศอินเดีย
อยู่ในประเทศอินเดีย
ตึกสวย
ตึกสวยๆทัชมาฮาล
เออ
ไปไหนล่ะ
เอกมัยไปดูดวงดาว
เอกมัยท้องฟ้าจำลอง
โอ้ยอะไรกันยาวๆเลยเมืองจีน
กลางเลยกำแพงเมืองจีน
อ้าวฟ้ามีคำว่าจีน
มารอเลย
สระบุรีมีอะไร
สระบุรีมีอะไรสระบุรีมีฟาร์ม
นครนายกนครนายก
นครนายก
น้ำตก
มีน้ำตก
ไซโยก
น้ำตกใส่ไอ้เครื่องปรุงอะเครื่องปรุงไอ้ต้มยำมันใส่อะไร
พริกตะไคร้น้ำตกวังตะไคร้
สายมูที่ชอบไปแล้วมีงู
มีงูนาคา
มีคำว่านาคาถ้ำนาคาถูกต้อง
ไปไหน
เชียงใหม่เขาเพิ่งปล่อยอะไร
ปล่อยโคม
โคม
ไฟแดงแล้วอะไร
ไฟเหลือง
ไฟแดงแล้วอะไร
ไฟแดงแล้วก็ไฟเขียวโคมเขียว
โคมเขียวถูกต้อง
ดอกวานิลามาจากเกาะอะไร
เกาะอะไรนะเกาะมานิลา
I like to move to move
อะไร
มาดากัสการ์
มาดากัสการ์
สถานที่ท่องเที่ยว
สถานที่ท่องเที่ยว
หัวหิน
หัวหินเกาะเสม็ด
ย้อนวัยย้อนวัย
ย้อนวัย เกาะเสม็ดมีอะไรอีกอ่ะ
ไม่ใช่ย้อนวัย
เป็นล้าน
อัมพวา
ไปอีกที่นึง
ลงไปเลยลงไปเลย เร็วเร็วเร็ว
น้องพี่โน้ตน้องพี่โน้ตชื่ออะไรโน้ต
จเล
ชื่อเล่นอีกคนนึงอ่ะ
ชื่อเล่นชื่อ
ซาร่าซาร่าแล้วมีอะไร
ซาร่าจอร์จจอร์จอะไรจอร์จแฟร์
จอร์จแฟร์ถูกต้อง
จังหวัดเลยมีเมืองอะไร
จังหวัดเลยมีเมืองอะไรมีเมืองอะไรแล้ว ลงไปเลยไปเลยเร็วเร็วเร็ว
ทะเลต่างประเทศที่คนชอบไปเที่ยว
ทะเลต่างประเทศเลยฮาวายฮาวาย น้ำ
สวยๆ
น้ำ
ใสๆเลย
มีเกาะเล็กๆเป็น 2,000 เกาะ
ไอ้เกาะเล็กๆฮาวาย
หมดเวลา
เมาดี
เมาดีฟ
เขาบอกกินแล้วทำยังไง
อ๋อเอาร้านเมาดีฟเมา
ที่เมาแล้วที่ไม่แล้วไม่สุกอ่ะเมาดีฟ
มีเชียงคานเชียงคาน
เชียงคานน่าจะบอกว่าอย่างนี้เนาะว่าท่าอะไร
เพลินวานเพลินวาน กำแพงเมืองจีนฟาวไปท่าช้าง
แปนแปน
อ๋อแปนแป
นแปน
เขานึกว่าชื่อเหมือนพ่อพี่
พ่อมันชื่อแตรงอะแปนแปนมาต้องได้10ถ้าได้10ปลายจันเข้าสู่รอบแจ็คพอตถ้าไม่ถึง10คุณบูมเข้าสู่รอบแจ็คพอต และทีมของพวกคุณ ปลายจันได้ไปทั้งหมด8ที่โอ้โห
เกือบนะเกือบ
8คูณ5แล้ว40บวกไก่39นะครับตามไปครับแล้วแพ้ไป79ต่อ86หัวหน้าทีมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคุณไม่ได้ไปต่อเข้าสู่รอบแจ็คพอตเชิญทางนี้ฮะ สนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะ
เพลินไหม ชอบพวกพี่ๆเขาไหมชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบนะ
ขำตลอดเลย
ขำตลอดเลยเพราะฉะนั้นเขาทำดีที่สุดแล้ว คุณอยู่ปาร์ตี้กับเราต่อเชิญที่เคาน์เตอร์บาร์ครับเชิญ ถึงเวลาผู้เข้าสู่รอบแจ็คพอตครับคุณบูมเชิญ
ดีใจด้วย
ต่อจากนี้ไป วิธีการคือผมให้เอาเซเลบ2คนเข้าไปช่วยคุณ1คนจากทีมตัวเองอีก1คนจากฝั่งนี้ เลือกเข้าไป2คนใบ้ชื่อที่มันขึ้นมาข้างหลังที่คุณไม่เห็นแล้วถ้าคุณตอบได้10ชื่อใน90วิเอาไป 100,000 บาททันทีทีมตัวเองครับบูมครับ อยากได้ใคร
เอาพี่บอยครับ
คุณบอยครับคุณ boy_pisanu มายืนตรงนี้นะครับเขาเลือกคุณบอยแล้วเพราะคุณบอยเนี่ยเป็นคนเก่งรู้จักคนเยอะแล้วก็ไว
ใช่
ส่วนฝั่งนี้แน่นอนครับผมรู้ว่าคุณไม่อยากเลือกเขาในใจคุณไม่พูดออกมาหรอกเพราะคุณเป็น ปุถุชนธรรมดาคุณไม่กล้าพูดหรอกว่าทำไมผมต้องเลือกในเข่งกระเลวกระลาดแบบนี้
เข่งอยู่ในเข่ง
อยู่ในเข่งด้วยเลือกใครครับคุณบูมครับ
เอาพี่แจ็คแล้วกันครับ
โอ้คุณแจ็คแฟนฉันนะแจ็คแฟนฉันเขาเลือกคุณ
อยากตกรอบยังไง
ต้องช่วยน้องดิให้ได้แสน รู้จักคนเยอะ
เอาให้ได้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดู100,000เอาไปได้หรือไม่
ไปไหนดีครับเกมนี้เปิดมาอันแรกรู้เลยว่าจะเลือกใครเป็นคนขับก็ต้องพี่บอยอยู่แล้วฝ่ายใบ้เนี่ยให้พี่ซาร่าเลยอย่างเปรูนี่ก็แบบบอยตอบอ่ะเป แล้วอะไรโดนัทมีรูเปรู ก็คือทีมนี้คุณภาพสุดๆไม่ผิดหวังเลยก็ขอให้ผู้ชมทางบ้านนะครับช่วยแบบส่งกำลังใจช่วยเชียร์ให้หน่อยให้ผมคว้าเงินแสนกลับบ้าน